สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านป่าฝาครับพี่น้อง ตอนนี้กับเวลาเกือบเกือบจะสี่โมงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเวทีของเพิ่งจะลงได้ครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันสีเราหรือบ่แล้วครับพี่น้องครับเจออุปสรรคอย่างใหญ่หลวงครับ ทาง <laughs> งานเพิ่นบ่แล้วครับเพิ่งพอได้ได้ลงครับสี่โมงครับเบิ่งว่าเขาสีแล้วบ่ นี่คืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เวทีซ้อนเวทีครับพี่น้อง เพิ่นก็ใส่เวทีนี่แหละเปิดงานครับหรือว่าประกวดร้องเพลงครับพี่น้องแต่ว่าเวทีเขาตั้งอยู่หม่องนี้ครับ ตั้งแล้วบอกว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้อง สรุปแล้วก็สิตั้งไปพร้อมทาพร้อมนะครับ ตั้งให้พร้อมทาพร้อม แต่ว่าล้านนี่ดีครับ ล้าน ล้านทำการแสดงนี่ดีดีมากครับพี่น้อง ทางวงนี้เพิ่นก็เร่งขึ้นกันครับ ทางวงนี้เพิ่นก็เร่งขึ้นกัน ลองดูครับพี่น้องสู่ข้างอิลิทีมงานเฮา นะครับ วงนี้เพิ่นกะ <laughs> มากพอท่านแล้วทั้งเอาตั้งเลยครับ บ่จังสันบ่ท่านครับผมบ่สั่นบ่ท่านเลยนะครับ บ่จังสันบ่ท่านเลยครับ ย้อนว่ามันติดนะครับ ปัญหาอันใหญ่หลวงครับ พอแล้วครับพี่น้องเบิ่งเอารถ ซึ่งได้ตั้งไว้ที่ซ่า นะครับ เวทีอันนี้กับมาตั้งอยู่ข้างๆแล้วครับพี่น้องเวทีที่เพิ่นใส่ อ่าประกวดต่างๆ เพิ่นก็ลือกันครับพี่น้อง ทางเอาก็คือจะตั้งเวทีได้ประมาณจะครึ่งหนึง นะครับ ก็ต้องรออันนี้ให้มันตั้งให้มันแล้วก่อนนะครับให้มันตั้งมันแล้วก่อน นะครับเห็นอกเห็นใจเพิ่นด้วยกันครับ นี่คือปัญหาหน้างานนะครับ ต้องบอกว่า เทิงใส่เวลาเทิงเร่งแบบสุดๆนะครับพี่น้องเร่งแบบสุดๆก็ว่าได้ มื้อนี้ สุดๆเบิ่งครับลูกทีมทีมผม พูดอ่ะ สู้กันเต็มที่ครับพี่น้อง ฮ้อนมาได้ก็สู้ เบิ่ง สู้กันทุกผู้ทุกคนครับ ลูกๆผมครับ คนเล็กคำผุน ครับเป่งปังเป่งปังเป่งปังครับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ความเร็วสุดๆนี่คือทีมงานคนเล็กของผมครับพี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่าง นะครับนี่เบื้องอรรถ แต่ว่าสนามดีอยู่ครับ สนามมือแรกนี่เป็นสนามปูนนะครับสนามปูนนะครับ ครับ ตอนนี้เขาฟ้าวขนาดนี้พี่น้องฟ้าวลงขนาดนี้ครับ เพราะว่า เขาสีแล้วจากม่องครับ ดีครับแต่ อ่า ฝนน่ะคือสิบ่ตกดอกที่ อ่าแต่ว่าตอนนี้ร้อนแบบสุดๆร้อนแบบสุดๆครับพี่น้องร้อนแบบสุดๆอ่าทั้งนี้ครับเป้ากันนี่กันครับบึมบัมบึมบัมบึมบัม ทั้งเพียครับพี่น้องเบิ้งเอารถ เนี่ย นี่คือทีมงานของเขาครับพี่น้องเฝ้า แต่ว่ากับ คิดว่ากับนาซีแล้วของมัน บ่เกินสองทุ่มครับสิลุยกันเต็มที่ พี่น้องเบิ่งกันรถว่าฮ้อนหรือบ่ฮ้อน แดด สุดๆร้อนมากๆจ้ะ เบิ่งดูทีมงานผมอะนะครับพร้อมสู้ครับ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน สู้สุดๆ ขอกับกำลังใจครับจาก แฟนหมอลำสุขุทุกคนครับตอนนี้สี่โมงแล้ว นะครับสี่โมงแล้วครับเบิ่งว่า เขาสีแล้วจากโมงครับเจอทั้ง เวทีตั้งยุ่งข้างกันครับเขาก็สิตั้งในข้างนึงก่อนนะครับพี่น้องแต่ว่ากะ บ่เหนือบางกว่าแรงครับพี่น้องพยายามเสียมันแล้วท่านเวลา สวัสดีครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ เอาสำนีสก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเข้าไปที่ คำผุนร่วมมิตรนะครับ Channel เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ